แม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมสักเท่าไหร่ แต่ถ้าไปดูทางฝั่งของ EU สหภาพยุโรปเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเลยนะครับ ซึ่งจะไปเชื่อมโยงกับการค้าระหว่างประเทศด้วยครับ เพราะว่า EU เขาจะมีมาตรฐานที่เกี่ยวข้องว่าสินค้าอะไรก็ตามแต่โดยเฉพาะด้านผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร จะส่งเข้าไปขายใน EU จะต้องไม่ทำลายป่าไม้แล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ครับ ที่เรียกกันว่า EUDR ล่าสุดในวันนี้ 25 พฤษภาคม 68 มีข่าวดีนะครับ เพราะว่าทางผู้แทนการค้าไทยคุณวีรพงษ์ประภาโพสต์บอกเอาไว้ว่าสหภาพยุโรปได้ประกาศให้ไทยอยู่ในกลุ่มประเทศความเสี่ยงต่ำตามกฎ EUDR ส่งผลให้ไทยสามารถส่งสินค้าเกษตรเข้าสหภาพยุโรปได้สะดวก เพิ่มศักยภาพสินค้าไทยในตลาดยุโรปและตลาดโลกได้ด้วย โดยคุณวีรพงษ์ได้โพสต์ข้อความบอกนะครับ ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา 23 พฤษภาคม มีข่าวดีที่น่าภูมิใจมาก เพราะว่าทางสหภาพยุโรปหรือ EU ได้ประกาศให้ไทยอยู่ในกลุ่ม Low Risk ตามกฎระเบียบว่าด้วยผลิตภัณฑ์จากการตัดไม้ทำลายป่า หรือว่า EU Deforestation Regulation นะครับ ชื่อย่อก็คือ EUDR นี่ก็หมายความว่าสินค้าเกษตรสำคัญของไทย ไม่ว่าจะเป็นโกโก้ กาแฟ ปาล์มน้ำมัน ถั่วเหลือง ไม้และยางพารา จะสามารถเข้าสู่ตลาดยุโรปได้สะดวกขึ้น ภายใต้ข้อกำหนดที่ลดความยุ่งยาก โดยเฉพาะเรื่องการตรวจสอบย้อนกลับและเอกสารประกอบ การได้รับการจัดอยู่ในกลุ่มของ Low Risk ไม่เพียงสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของไทย ในการพัฒนาเกษตรกรรมที่ยั่งยืน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสอดคล้องกับมาตรฐานสากลของ EU เท่านั้น แต่ยังสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันให้กับสินค้าไทยในตลาดยุโรปได้ด้วย ถือเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยเลยครับ ในเวทีการค้าโลก และเป็นผลสำเร็จร่วมของทีมไทยแลนด์ที่ประสานงานอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานของ EU จนสามารถยกระดับภาพลักษณ์สินค้าเกษตรไทยในระดับสากลได้สำเร็จนะครับ แล้วเรื่องนี้สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังเร่งปิดดีลข้อตกลงเขตการค้าเสรีหรือว่า FTA กับทาง EU เขาอยู่ด้วย แล้วตอนนี้ EU ก็ทอดสะพานมาถึงประเทศในภูมิภาคอาเซียนอย่างมากนะครับ ในยุคที่สหรัฐนั้นเขามีการใช้มาตรการภาษีตอบโต้ ขณะเดียวกันจีนเองก็เร่งแสวงหาพันธมิตรเพิ่มเติม และหนีไม่พ้นครับ ที่ทางสหภาพยุโรปหรือว่า EU ก็ต้องเร่งหาพันธมิตรที่แนบแน่นเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกัน พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีมุมมองยังไงบ้างกับเรื่องนี้ ความเคลื่อนไหวของ EU บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ